นี่ครับบรรยากาศอยู่ท่งครับมื้อนี้ อยู่นาสิบสามเมษาครับไอเดเดเฮานะครับ มีฮอดผักกะแยงครับ ได้หนูสองโตแล้วครับ เถียงที่เราพากันมาถ่ายอั่นทุกข์แท้ๆนะครับ <laughs> เนี่ยใครโทรมาที่นี่ครับไอ้บ่าว
ครับผม
โอเคครับยอด
เยี่ยมครับมื้อนี้มาหาเดๆครับคิดฮอดเพิ่นหลาย
พอดีเตรียมผักออกลักผักยายตึงมาอีกแล้วครับมื้อนี้กินบ่เบิดซ้ำนี่สิมีเมนูนี่ครับซุปบักเขือยาวพร้อมนี่นะครับต้นบักเอิกใครก็เห็นต้นบักเอิกเป็นแบบนี้นะครับนี่ลูกมันสิมีขนตำใส่บักหุ่งบักถั่วแซ่บมาก
เหรอพี่พีท
นั่นละปลาปลาลงเขาใหญ่ครับ
นี่ครับ ปลาไม้ใส่ เขาใหญ่ครับ
มาสิมันละมาก้อยมาต้มก็ได้
โอ้หนึ่งแห่งแซ่บเด้อนี่ปลานี่
อืม
โอ้มาแล้วครับคลาสสิกประจำ
ต้องขาดสีขึ้นหน่อยครับ
เถียงไอ้เดะๆนี่ลองเบิ่งครับมื้อนี้
อืม
หาวัตถุดิบเพิ่มก่อนมาที่นี่
อืม
พริกก็เก็บเองครับ
ของเพิ่นปลูกเองนะครับของบ่าวเดะๆนะครับ
โอ้ สุดยอดครับ
สุดยอดอีหลีคือสิเผ็ดคักอยู่ดอกครับพริกเพิ่น
ได้ล่ะไปใส่ล่ะเดะๆเฮา
ลงทงแล้วครับ
ครับเราดังไฟไว้อยู่ครับกองใหญ่ข้างนอก
อะไรเนี่ยอ๋อ
ครับบักหุ่งหุ่งบ้านๆนาๆเราเราไปเลาะอยู่ครับเดี๋ยวนี้ยินเสียงปืนอยู่ย้านแต่เราได้หนูสองตัวแล้วตอนนี้ครับผักอีตู่เหน็บไว้นำเถียงนำหยังนี่ครับเอ้อผักอีตู่หยังคือใบน้อยคักเดี๋ยวนี้มันแคะแล้วรุ่นนี้
พูดเสียงดังเยอะ
ไข่ก็มีครับสดสด
ผมจะถ่ายคลิปแล้ว
ข่าก็มีต้นบักม่วงก็มีครับเดี๋ยวตามออกไปว่าเพิ่นได้อิหยังแหน่อันนี้อ้อยครับเตรียมใส่แล้วครับนี่เตรียมปลูกตัดมาแล้วมากองไว้ข้างไร่แล้วก็เตรียมดินไว้ยามนั้นก็เอารถปลูกเลยครับซุมื้อนี้รถปลูกได้เสียบลำอ้อยนำก้นรถแล้วก็ปลูกเลยครับเตรียมผักแพรวกับผักหูเสียกมาอยู่ว่าสิมากินก้อยปลาครับผักแพรวนี่หั่นใส่ตอนก้อยหอมคักเดี๋ยวพาไปเลาะท่งเบิ่งบรรยากาศก่อนครับนี่ครับเขาเจ้าเตรียมดินไว้ถ้าปลูกพรวนดินไว้อย่างงามเลย สิได้นกได้หนูครับ ทีมงานนี่ดับเบิด อิหยังเห็นนี่คือบ่รอด
มาเลี้ยวยิงออกก็คือ
ว้า
ยิงโดน
โว้ย
โอ้ยมันอยู่กลางห้องคุณ
ไป นำไป
โอ้ยไปย่างไปยามบ่วงยันเลย แต่ว่ายามมันเบิดดูมันออกมาพี่
ไปกันนะ หายามบ่วงกันนะ
ครับ
ใส่กันนะหันมาดีๆว่ากันนะ
ครับผม สวัสดีครับ อันนี้เอาไว้ครับ
<laughs> โทรศัพท์วางไปแล้วโว้ย
ครับคุยกับ
ว่าอยู่ว่ามันค่าเฮ็ดหยังบ่ได้แท้โทรศัพท์เว้ย
เออซ้ำนี้ก่อนได้ว่าแต่
มีเขียดครับเบิ่งคุบเขียดโม่ให้เบิ่ง
ยังไม่ว่า ยี่สิบนาที
เขียดโม่เต้นเขานี่เหี้ยซ้ำ
เป็นทางอะไรอยู่ที่งานก็
ให้เบิ่งข้าวนาเพิ่นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับใกล้พอได้เกี่ยวแล้ว ปลาขอนบ่มีบ่นี่
ครับอันนี้ เขาหนูนี่แหละตรงนี้รอดพูดยังหอดตรงนี้ครับ
บ่ นี่ครับ เกี่ยวได้แล้วส่ำนี้
เดี๋ยวพูดพูดมันอยู่ตารางครับ
บ่ โอ้ นาเพิ่นยังธรรมชาติดีครับ ขี่เข้ามานกหนู เขียดอีโม่เต้นโด่งเด่งโด่งเด่งอยู่
ครับ
เยี่ยมมากเลย โอ้ ข้าวงามครับ ข้าวเหนียวบ้านเราล่ะครับนี่ นี่ดิ เดินผักอิหยังนี่ ใส่เบ็ดกบจั่งซี้ถูกเดะนี่ ไป
นะ โอ้โหเนาะเนาะนี่หนูเนาะโอ้โห
ดูผลงานมื้อนี้ครับ ออกท่ง
เห็นไหมครับ ผม
เตรียมพร้อมแล้วบ่ ปืนยัดแล้วบ่
อยากแก่
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวที่ผมมาเกี่ยวครับ
ไส เกี่ยวแล้วบ่
เตรียมจานที่เอาฮอดครับ ธรรมดามันกับ โอ้ยกันเห็นย่ำเว้นไปขนาดที่จากเสาผีฮอดเสาผุด
โอ้
ลบเอาเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละ
เดี๋ยวยามวันสิมาถ่ายจักมื้ออยู่ดอก เดี๋ยวค่อยมาครับ
เดี๋ยวจังว่าเดี๋ยวเห็นนกไว้เด้อนี่
แต่ว่าได้เกี่ยวผู้เดียวนี่ไร่ใหญ่
แล้วก็เกี่ยวผู้เดียวแล้ว
บ่ โอ้ เลาเกี่ยวข้าวผู้เดียวครับ ได้แมงมันจักตัวอยู่บ่
ว่าว่าเห็นเลย
ได้จักไร่แล้วเกี่ยวผู้เดียวนี่
ก็จะออกหลาย
ได้จักไร่แล้ว
ที่ลงไปอันนี้อันตา
ครับ ของแท้ครับฝีมือครับ
ของหลาย
เฮ็ดนาผู้เดียว เทิงปลูก เทิงหว่าน เทิงไถ เทิงดำ ซุอย่าง จนขึ้นเลา ตอนเกี่ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมาเกี่ยวช่วยอยู่
ครับนี่จาก
แม่น
แขก
ยามขึ้นเล้ายามตีสีจั่งซี้ก็มาช่วยกัน เนี่ยครับ ชีวิตนอนนา
มันใหญ่
เฮ็ดนาเฮ็ดนา อิหยังนี่
พูน มันอยู่หน้าน้ำพุ่น
เฮ็ดไว้หมายอิหยังบัดนี้
เอาอั่นเจ้าห่มครับ
โอ้เฮ็ด
ยามร้อน ว่วงกลัว
<laughs>
เดี๋ยวพู้นนกอยู่ตารางครับ
โอ้มีการมาเฮ็ด
เฮาคักอยู่เด้ครับบ่คายขาบ่
แม่นอีหลี โลด
นี่เด้แม่นเบิด
ลงทุนจักหน่อย ใส่กางเกงขาสั้นมาบูป่าครับมื้อนี้
โอ้ยโอ้บอกเลย อยู่ยาวๆ
<laughs> ลืม หว่านไถนาสิคันแทสิแปลนคือเขาเจ้าเฮ้ย
เออธรรมดา
โอ้ย หกบาท
บ่แม่นมื้ออื่นหนูสิลุยผู้เดียวนี่ล่ะ
บ่
จ้า
อย่าว่าเดะนี่ก็ไร่นานี่
แม่นเบิด
<laughs> มีข้าวอยู่ครับแต่ว่ามันแซมหน่อย แต่ว่าคันปล่อยถิ้มก็เสียดาย
จ้าพวกนี้ของแท้อยู่ครับ
บ่ ซุมนี้งามอีหลีนี่ทางนี้
แม่นเบิดล่ะพวก พูดฮอดพู้น
มันก็ลื่นกันโพด ไร่ทางนี้บ่ดูแลใจใส่มันเลยบุนี่
มันแล้งเด้มันยามสองเดือนมันมีน้ำครับ
โอ้ คือบ่ไถปลูกใหม่ซั้น
โอ้ยมันได้เฮ็ดแล้วมันเอานี่เด้เอาพวกนี้ทดแทนกันเด้ล่ะนี่หนูเกี่ยว
บ่ โอ้นาเพิ่นหลายครับ
ดำเอาได้แล้วนี่
พู้นน่ะ ข้าวงามอีหลี
นี่แม่นเบิดล่ะครับฮอดโธ่
ฝีมือครับ
บ่มีเงินเด้อจักบาทเด้อ
ลืมถือบักสองซาวลงมานำ
ครับ เดี๋ยวพาไป พ่นตรงขาวหมู่บ้านเขาหามสองเนาะมีตัวเฮาพะล้านนี่
บ่ โอเค ๆ เอา ไปเบิ่งผลงานครับ ได้มาจั่งใดล่ะบัดทีนี้ เบิ่งป่าข้าวไปนำครับ นี่ครับ หาอยู่หากินแบบอีสานครับ
ตายวะล่ะ มุดน้ำนั่น
โอ้ หอมดอกแก๊สฮวนฮวน
หมุนมุนเด้ๆอยู่ ตัวน้องผมเลย
ยิงอิหยังล่ะ
นกแล้วครับผมเห็นไว้
นกบ่ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส้มกันน่ะ
ไม่ยังเบิ่งห้อยเลียดนะครับ
แม่นปานนั้นบ่อยู่นี่
ครับผมเลียดนั่งสดๆอยู่มันคือเบอร์อยู่
อิหยังนำก้นกูมาวะ โอ้ย เขียด ตื่นเบิด
นี่เด้
เอามาเบิ่งกันน่ะผลงานน่ะ
เดี๋ยวมันโตนลงมุดดู
บ่ ยิงแล้วมุดน้ำบ่
เออ นี่เดี๋ยวเลียดยังแดงครึ่งอยู่นี่นี่เด้
แม่นบ่น้อน้อ
สดสดร้อนๆเลยแหละครับ
งานนี้
นี่เด้
หาตัวมัน นกอิหยังอยู่นี่
มันโตนผมลงหนีวะ
เอามาออมใส่กับหนูเลยมื้อนี้
หอดใส่น้อเนาะ ต้องหาให้ได้อยู่แล้วแหละ ใส่น้อเนาะ
ข้าวงามเกิน ล้มนี่แต่
นี่ดำเอาผู้เดียวนี่
แต่ว่าล้มนี่แหล้วอันตราย ถ้าล้มไปทางเดียวกันเกี่ยวง่ายอยู่
อืมตูนลงใส่น้อเนาะ
มุดเลยนั่นแหล้ว นกอิหยัง
นกไก่น่านแล้วยางมันเลยแหละช่วง
นกไก่นาครับ
เดี๋ยว
ยิงแล้วถิ้มอาวุธแล้วลงไปหางมเลยครับ สุดยอดมาก
หมดลงมามันโตดลงผงอีหยาได้ยังวะ
โอเคครับ เดี๋ยวหาเห็นก่อน
ต้องหาเห็นเห็นอยู่แล้วล่ะ
โอเค โอเค นี่ครับ หาบ่เห็นครับ เดี๋ยวกลับมาหาใหม่ครับ
แล้วก็มาหาไม่หรอก
อืม แต่ว่ามัน
จางบ่วงไปน้ำแกง
ครับ อันนี้คือนาเพิ่นเดะนี่ฝั่งนี้ งามนี่ อันนี้นาเอื้อยว่าซั้น แต่เพิ่นก็เฮ็ดให้ว่าซั้น รวมแล้วสิบเจ็ดไร่เฮ็ดผู้เดียว หลายปีแล้ว
เพราะอันนั่นให้ร้านเฮ็ดครับ
บ่
แต่เก่าเฮ็ดผู้เดียวนะครับปีนี้มันบ่ไหวมันเอาบ่ทันครับ
ทางนี้จั่งบ่งามจักเม็ดบัดนี้ มะย่อมมะแย่ม
ว่า
แต่ว่าก็สวยได้การอยู่ดอก
ได้การ
งามอยู่
มันนั่น
ดูแลให้กันล่ะ
แบบ
เอื้อยน้องกัน
แบบพืชไร่สะสมนะครับสโหนก็ได้เอาเฮ็ดแบบว่าพืชหมุนเวียน
อืม อืม
สี่ล้านหกว่าที่
<laughs> โอ๊ย เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็บุญหัวเก่งขั้นเทพแล้ว
ฮอดพุ่นแล้ว
บ่ได้จ้างพร้อม
ฮอดพุ่น
เฮ็ดผู้เดียวล้วนล้วน คิดเบิ่งเอาโลดครับ เทพปานใด
เห็นอยู่
เดี๋ยวสิไปหาปลาขอนเด้อครับบัดทีนี้
แล้วนก มาฟังแล้วป่าตรงเขา
ปลาตรงบ่ ไป ให้ครบครับ มีนก
นี่จับครับ
หนู
พ่อไก่เขา
แต่นกเมื่อกี้นี่พลาดครับ จุดบ่สำคัญมันเลยมุดน้ำหนีก่อนซ้ำ
เบิ่งบ่ปุ๋ยเฮ็ดว่าน คนเอเว่พอปานไปเฮ็ดเอารถ เดี๋ยวยังบ่ได้พอโต พูด
นี่ครับ ต้องเปล่งน้ำออกเปล่งน้ำเข้า
อาจมีหนู ไม่จอดเลย
ถ้าคันบักหอยนี่คันอยากได้อ่อมได้ต้มกับตำบักหุ่งนี่บ่อึดครับ
โอ้หลายครับ
หลายคัก
หอยนี่
อืม ลุงทองลองเคียว โอ้ ทุ่งทอง นี่ครับ ทุ่งทองคือข้าวช่วงมันสิได้เกี่ยวนี่ล่ะ
แต่ให้เดียวนี่เบิดตัวเก็บเพราะมันเด่น
บ่
นี่แมงมันก็ได้
ไส
นั่นดิ เห็นอยู่
เบิ่งกันนะ นี่ล่ะครับ เกี่ยวข้าวเก็บแมงมันแล้วก็ไปคั่วนำ
โอ้แม่นแมงวงมาตัวนั้น
โอ้ นี่บ่
อืมจับไปละ
แมงพุงม้าครับ <laughs> อืม
นี่มันยกมือใส่แหล่อยู่บ๊ายบายมันว่า
เดี๋ยวมาจับแล้วก็บ้าน บ้าน บ้าน บ้านกูอยู่ทางใด มันสิชี้มือไปถูกเดะ แมงพุงม้า
ส่วนมากมันสิ
<laughs>
แมงมันหายากอีหลีสิอืม
มันดับบ่
แต่มันไปใส่เบิดนี่วะ มันโดนพ่อเสีย
ครับ อันนี้เขาเอิ้นฟ้อนข้าวเด้อครับ จั่งซี้ ยามนั้นก็มามัด
คนเอเล่อยู่เลาะที่บ่อายเลยล่ะ
<laughs>
ที่ทงที่เพิ่นแม่งคักธรรมดาฮอดพุ่นละลักพุ่นล่ะครับกับพูด
บ่ บ่เห็นยามกลางวันเนาะ สายกลางคืนครับผม
ครับ
เดี๋ยวโดนสิเอากลางวันให้เบิ่งงามงามให้เบิ่งครับ กล้องสวยสวยมาถ่าย ช่วงนี้ช่วงเก็บวัตถุดิบนำหัวไร่ปลายนาครับ เพิ่นยามบ่วงก่อนแล้วได้หนูสองตัวนกเมื่อกี้นี่ก็ยิงถูกอยู่ ตอนมุดน้ำตกลงน้ำมันมุดหนี
อืมมันเกี่ยวข้าวพันธุ์ผสมครับไรนา
สิไปเด็ดทางใดแหล้ว
พอควร
เกี่ยวนี่คือจ่งไว้เป็นหย่อมเป็นหย่อมทันละแก่บ่
เอามันเป็นข้าวผสมกัน
โอ้โฮ
อันหนึ่งข้าวกขสิบสองครับ
ข้าวกลางข้าวดอบ่
อันหนึ่งกขหก
โอ้ รู้จักพันธุ์ข้าวพร้อม
แต่ว่ามันได้ เฮ็ดยากหั้นแหล้วครับ คันคือเขาเขาเจ้านี่นี่ก็ไคอยู่
อันนี้นาเขาเจ้าแล้วบ่นี่
บ่แหล้วก็น่าอยู่
บ่
โอเค อันนี้ให้หลานเฮ็ดให้เด็กเฮ็ดตัวนี้
ไป อืม
มันเฮ็ดบ่ทันผู้เดียวมันไง
แบ่งกันเฮ็ด
มันย้าน เกี่ยงคนผู้เดียวยามมันโอ้ยได้การอยู่นี่มันม่วน เหลือบ่น้อหนูเนาะ
มันม่วนอยู่นั่นแหล้ว
ต้นบ่ทันเลยเนาะ
เฮ็ดหลายหลายมันก็เมื่อยหั้นแหล้ว นี่ครับ รอเบิ่งฮอดจุดหมายก่อน
ใช้มันโคกมัน
อันนี้เขตนาเขาเจ้าครับนี่ ตัดคันแทอย่างย่างง่ายเลยบัดทีนี้ <laughs> โอ้ ข้าวเขาเจ้างาม
แต่ว่าเขาเจ้าบ่มักธรรมชาตินะครับ
บ่
บ่เอาอนุรักษ์คล้ายๆกับวัดป่าวัดบ้านนี่แหละ
อืม นั่นแหละ
สิว่าการปรับติ
<laughs> ไป มีหลักแดนไว้พร้อม โอ้ นาคนมีเงินเติบเดะนี่
ไสนี่บ่
เออ
ตาพนมตัวนี้
บ่ โอ้ เลาคือตัด
บ่ไฟพุ่นนี่ทางเขาฮอดพุ่นเด้อล่ะมองไกลไปอีก
ถ้าเขาเจ้าตัดหญ้าคันแทนี่ถือว่าโอเคเดะนี่ ข้าวก็งามพร้อม
ไสล่ะ โปเกมอนเดียวบ่น้อเนาะ
มีแต่น้ำครับ จักปลาอยู่ไสขอนอยู่
ครับโอ้ย แหมเขาในบ่ล่มคักแท้วะ
ลมแล้ว ลมหนาวมาวือวือ สองมื้อสามมื้อแล้ว
โอ้ลมแรงคักอีก สองสามมื้อนี่ ตาย
อยู่ไสอีกนี่
น่า
ไป
ย้านเหยียบเขาเขาเจ้าบัดนี้
เหยียบขอนข้าวเขาเจ้าเด้อ <laughs> สภาพครับ
อือเหลือบ่โตน้อเนาะ บ่เหลือฮอดซากเลยครับ
ระวังเหยียบ ฮวงข้าวครับ เหยียบฮวงข้าวมันสิ
โอ้เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วมั้ง
บ่ นี่ครับมาลักยางตมเขาเจ้าครับ
บ่ได้ลักครับ
<laughs> บ่ได้ลัก ของพี่น้องเดียวกัน
เอาแท้ๆนี่ล่ะ เหลือบ่ล่ะ โอ้ยมีแต่ปลาไหล
บ่
ไฟฟ้า
งูปลามีบ่เอาไปปิ้ง
มีดอก
ไส
ใช่ล่ะคือกัน
ปิ้งงูปลาแซ่บอะเดะ
น้ำมันเท่าไหร่จน
อืม
ว่านเขามาเอา
ได้หลายอยู่บ่
โอ้ยได้หามขึ้นพุ่นเนาะ
บ่
อืม จุดแรกที่เห็น
แสดงว่าเขาเจ้าเปล่งเซา น้ำมันเซาไหลแล้ว
อืม เท่าไหร่มันลงไปขวานดูหุ่นเบิดเลย ใช่หรอนี่ยังยันเหรอฮะ เฮียนรวยรวยอยู่
เอียนโคก เอียนโคก สมบูรณ์เดะนี่คันมีอั่นงูเอียน โอ้ งูป่านี่ หาเบิ่งยากล่ะครับงูป่างูด่างแห
เอาแต่วันขึ้นเลยเด้
อย่าหัวดอกซั้น
ขึ้นแล้วครับ
บ่
น้ำบ่ไหลไหมมื้อนี้ จ้ะ จังค่อยเอาดอก
เฮ็ดเมนูเราครับบัดทีนี้
สิพาไปเฮ็ดนะ
จับครับทีนี้คุณครับเถียง ไฟแมบแมบอยู่พู้น
ไก่เลยเด้อครับ
<laughs> ไปกันนะรู้จักทางน่ะเอาทางลัดที่สุด เป็นแปลนพร้อม
สองกิโลห้าขีดนี่ละ
<laughs> เอาทางอ้อมสิฮอดบ้านไวที่สุด
ไปสิพาไปอีกอย่างก็ครับ
โอเค